ไปไหนคะวันนี้
เนติเลคล่าเข้ามานี่นี่จัน
ไม่เลขค่าเลขค่ากระตองนะเลขค่าไม่เลย คาตัน
ฮะ
เลขค่าตันนะ
กิเม
เลขค่าตันนะ
เลือกคลาตาปาก
นี่มินเม
โคตรเดือนนะ อืมเรายังเจ็ดหามา
นี่ก็ไตก็ไตเดียวอ๋อ
อืม ดี
เลขค่ามินเมดองปะวะ
กิเม
เลขค่าอะไรงานดองอ่ะ
ปากตองเบิ่งจะโทรเติมแอมจะเขลือเนอะ เด้อเวียงทองโยนเลขเวียงของ
โอเค